ไม้มวยไทยไชยา โดยครูแปรง ดูข้อแขนเพื่อลดแรงกระแทกจากท่าที่จู่โจมเข้ามาเรียกตานกเอี้ยง การใช้ตานกเอี้ยงในการป้องกัน ใช้ได้ทั้งท่าสับเคี่ยนสะบัดชัย สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา ครูแบบไชยาเป็นการแสดงความคารวะและรับสัตว์เบื้องต้น พร้อมใจยอมรับเป็นพวกร่วมหมู่คณะกลมเกลียวกันฉันพี่น้องศิษย์ครู ด้วยพิธีกรรมที่ยึดเอาพระพุทธคุณเป็นหลัก การตรวจลมสอบปราณเป็นพิธีกรรมหนึ่งของมวยไชยา ลมสุริกาลา และลมจันทกาลา อันเป็นการผสมผสานระหว่างกายกับจิต ความพร้อมกับความศรัทธา อุปเทศหนึ่งการสอบปราณ ทำให้นักมวยผ่อนคลาย สงบระงับ เกิดสมาธิตบะและอำนาจ ฟาดเกาทัน ยันพยัก เวียนทักษิณาวัตร เป็นกลวิธีหนึ่งที่นัก Muay Chaiya ใช้ในการดูชัยภูมิบนลานดิน เพื่อสำรวจดูหลุมบ่อกรวดทราย ดูทิศตะวันแทงตา และหาช่องว่างจุดอ่อนของคู่ปรปักษ์ด้วยการเดินเวียนขวาสามรอบก่อนจะกระทำการไหว้ครู สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา กลลิงพริ้ว การไหว้และขอขมา คนไทยเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน จนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก ต่างยกย่องสรรเสริญการแสดงออกด้วยความมีน้ำใจของคนไทยด้วยการไหว้และการขอขมาซึ่งกันและกัน นับเป็นวัฒนธรรมอันดีที่ควรสืบทอดอนุรักษ์ให้ดำรงอยู่เพื่อให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปได้กระทำตามแบบอย่างอันดีที่บรรพชนได้รังสรรค์ไว้ดีแล้วให้คงอยู่คู่แผ่นดิน สืบทอดเป็นศิลปะไม้มวยไทยไชยา หักหลักเพชร ปั้นหมัด เป็นท่าบริหารร่างกายท่าหนึ่งของมวยไชยา โดยจะพับข้อนิ้วลงทีละข้อ ปั้นแล้วคลายด้วยการดีดมือออกเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของนิ้วมือและท่อนแขนต่างๆ สืบทอดเป็นศิลปะไม้ muay thai ไชยา